นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสาหัสสะสุธันมา พุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสีวรีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวาขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ มยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามาทุติยัมปีมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามาตาติยัมปีมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามา พุทธังสรณังคาชามิธัมมังสรณังคาชามิ สังฆังสรณังคาชามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคาชามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคาชามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคาชามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคาชามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคาชามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคาชามิ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปจริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ นันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิติปุตเตนะเทระพุชเคนะธมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ ทุกขาหทิทิพุชเคนะสุทัตถหาทังธัมมังวิสุทธิชุติมิตทิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ เอตาปิพุทธชยมังคาระอัฏฐคาถายโยวาจโนทินาทิเนสลเตมตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปาทวานิโมขังสุขังอธิกเมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปาโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวเชนะโหตุเตชยมังครังชยันโตโพธิยามูเรสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเร อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสาภาพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังครังสุปาภาตังสุทิตังสุขโนสุมุหุโตจาสุทังพัมมจาริสุปทาขีนางกายกัมมังวาจากัมมังปทาขีนางปทาขีนางมโนกัมมังปณิทิเตปทาขีนาปทาขีนานิกตวานรพันตเทปทาขีเนภวตุสัพพมังครังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเต นาทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงสินทาทรงสมุทรยะทรงอากาศพุทธังแคล้วค่าธรรมังแคล้วค่าสังฆังแคล้วค่าศัตรูภัยพานวินาศสันติ นากาโรกุกุสันโธสิโรมัชเช โมกาโรโกนาคมโนนานาจิตเตพุทธกาโรกัสสโปพุทโธจัทเวเนเตทากาโรสีสากยามุนีโคตโมยกันเนอากาโรอริยเมตโยชิวหาทิเตปัญจพุทธานามามิหัง พุทธบูชามหาเตชะวันโตธัมมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโภควโหระหังพุทโธอิติปิโสภควานามามิหัง ปัญจมาเรชิโนนาโถปโตสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังปกาเสติธรรมจักกังปวัตติ เอเตนะสาจวเชนะโหตุเมชิยมังครัง พุทธังธัมมังสังฆังจาติกันตังมรณกันปานาติกันสารพัดกันกันพุทธังอรหังจังงังภาเวสัมปติชามิเมสัมมุขาสัพพาหารติเตสัมมามุขายรนังอรหังกุศลาธัมมาสัมพุทโธทุสนโสนะโมพุทธายา ปุตตกาโมระเพปุตตังธนกาโมระเพธนังอาติกาเยกายายายาเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายมราชาโนทาเวสุวโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามรังสวาหานังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสัพเพปริตาไมหังมัทเกเตมุนิสลาสีเสปริโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปริโตไมหังอุเรสัพพะคุณากโรหาทเยเมอนุรุทโธสาลีปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคสมิงโมคคลานโนจวามเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโรกาสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตเกเกสันเตปิติภาคสมิงสุริโยปภังกโรนิสิโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโร ปุณโณอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตานราเตติรกามมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกา เอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตกังทาชักขังปัจโตอาสิวาเมคุลิมารกัง คันธาโมระปริตัญจะอาตานาเตียสุตกัง อากาเสชทนังอาสิเสสาปากรสันทิตา ชินานานา วรสัญญุตาสัตตปาการลังกตา วาตาปิตาทิสัญชาตาพาหิรัชตุปัทวา อาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสา วัสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเล ชินะปัญชรมัญชันหิวิหารันตังมหิตเร สัทธาปเรนตุมังสเพเตมหาปริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุโตสุลโค ชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาริโตจรามิชินาปัญชเรติ นะอานะอูนะมะมะอามะอูมะนะอานะอามะอะอูอูนะอูมะอะอะ อิติมะมะมีมามูนพูนมามีมามะมานะมะพะทะ ยัสสานุภาวโตยะขาเนวะทัสเสนติพิงสนังยัมหิเจวานุยุญชันโต รัตตินทิวามตันทิโตสุขังสุปฏิสุตโตจะปปังกิจินะปัสสติเอวะมาทิคุณูเปตังปริตันตัมพนะมเห การณียมาทกุสเลนยันตังสันตังปะทังอภิสเมจสาโกอุชูจะสุชูจะสุวโจจาสมุทุอนติมานิสันตุสโกจะสุภโรจะอาปกิจโจจะสารละหุกวุติสารตินทิโยจะนิปโกจะอาปะคาโภกุเรสุอนันุคิโทนะจาคุทังสมาจเรกินจิเยนวินยุปเรอุปวัเทยุสุขิโนวาเคมิโนโหตุสาเพสัตตาภวันตุสุขิตาตา เยเกจิปานภูตาทิตสาวาทาวราวานวเสสาธิคาวายเยมหันตาวามชิยารสกาอนุกทุราทินทาวายเยจาทินทาเยจะทุเรวสานเตียวิทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสเพสตา ภวันตุสุขิตาตานะปโรปรังนิโกเปธนาติมันเยทกาทิจินะกินจิพยาโรสนาปฏิคสัญญานาญมัญญาสทุกขมิเชยมาตายฐานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตมนุรักเขเอวัมปิสาพพุเตสุมาณสัมภวเยอปริมาณังเมตังจะสาพโรกสมิมานะสัมภวเยอปริมาณังอุทังอโท
จะติริยัน
จะสัมภาทังอเวรังอสปาตังตินทังจรังนิสินโนวาสยาโนวะยาวตาสวิคตมิโทเอตังสติงอธิเถยปัมมเมตังวิหาระอิธมาอุทินทินจานุปคัมมสีระวะทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวิเนยเกทังนาหิชาตุขาปเสยังปุณเรติติ พุทธเมตังจิตตังมามาพุทธาพุทธานุภาเวนะธัมมาเมตังจิตตังมามาธัมมาธัมมานุภาเวนะสังฆเมตังจิตตังมามาสังฆาสังฆานุภาเวนะกายกรรมังวจีกรรมังมโนกรรมังสันทิจากรรมังอสันทิจากรรมังขมันตุเมอโหสิกรรมังภวตุเมกรรมใดๆก็ตามที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินทั้งโดยกายวาจาใจต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มารดาบิดาผู้มีพระคุณสรรพสัตว์ทั้งหลายตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เบียดเบียนท่านในทุกภพชาติจนถึงปัจจุบันข้าพเจ้าขอโหสิกรรมในกรรมนั้นทั้งปวงขอให้ทุกๆท่านตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้โปรดรับรู้และยกโทษให้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าอย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลยแม้แต่กรรมใดๆที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าในทุกภพชาติจนถึงปัจจุบันข้าพเจ้าขอโหสิกรรมให้ทุกๆท่านทั้งสิ้นยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้นกลับมีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้าเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ข้าพเจ้าขอถอนคำสัญญาคำสาบานคำอธิษฐานที่ผูกมัดตัวเองและผู้อื่นขอให้ต่างฝ่ายต่างอิสระจากสัญญาทั้งปวงหากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้าไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตามข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ขอถอนความอาฆาตความพยาบาทและคำสาปแช่งในทุกชาติทุกภพขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชนของเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทั้งสิ้นด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัวตลอดจนวงศาคณาญาติผู้มีอุปการะคุณเพื่อนและบริวารของข้าพเจ้า จงมีความสุขกายสุขใจมีความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม คิดปฏิบัติแต่สิ่งอันดีสิ่งอันชอบความทุกข์อย่าได้ใกล้ความเจ็บไข้อย่าได้มีขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัยทุกข์ทั้งหลายจงเสื่อมสิ้นหายไปปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จเถิด อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งที่ระลึกของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งที่ระลึกของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งที่ระลึกของข้าพเจ้าอาหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขอาหังนิทุโขโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากทุกข์อาหังอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากเวรอาหังอภยาปโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความลำบากอาหังอนิโกโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรคสุขีอัตตานังปริหารามิจงรักษาตนให้มีความสุขตลอดกาลนานเทอญ อิมินาปุญญกรรมเมนะด้วยกุศลผลบุญแห่งข้าพเจ้าได้สร้างธรรมทานและสวดมนต์ภาวนาวิปัสสนากรรมฐานตลอดจนบุญกุศลใดๆทั้งหมดที่ข้าพเจ้าได้สร้างสะสมมาทุกภพชาติถึงปัจจุบันข้าพเจ้าขอน้อมถวายบุญความดีนี้แด่พระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกพระอริยบุคคลและพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์เพื่อให้เกิดเป็นมหาบุญมหากุศลมหาบารมีอุดหนุนค้ำชูคุณบิดามารดาครูอาจารย์ผู้มีพระคุณทุกท่านในทุกภพชาติตลอดทั้งเพื่อนบริวารสรรพสัตว์สรรพวิญญาณทั้งหมดสรรพเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายให้หลุดพ้นจากทุกข์ประสบแต่ความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปและขออุทิศมหาบุญมหากุศลมหาบารมีนี้ไปให้ทุกรูปทุกนามทั้ง20ชั้นพรหมโลก6ชั้นเทวโลกมนุษย์โลกมารโลกยมโลกใบพุงทั้งสี่มีนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานและในหมื่นโลกธาตุกับแสนจักรวาลพิภพทุกมิติเวลาทั้งที่เป็นมนุษย์อมนุษย์ลูกวิญญาณอรูปวิญญาณและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งที่เป็นมิตรและศัตรูผู้มีพระคุณทั้งหมดทั้งสิ้นตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าขอให้ทุกรูปทุกนามจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยขอให้มีแต่ความเมตตาและมิตรไมตรีต่อกันขอให้ทุกผู้ทุกนามทุกสรรพสิ่งจงร่วมอนุโมทนาในกระแสแห่งบุญนี้ และพึงได้ประโยชน์ความสุขเช่นเดียวกันกับที่ข้าพเจ้าจะพึงได้รับด้วยเทอญ ด้วยอำนาจมหาบุญมหากุศลมหาบารมีนี้ จงเป็นพลปัจจัยนิสัยนำส่งให้ข้าพเจ้ามีสติรู้ตัวมีปัญญารู้คิด มีปฏิภาณไหวพริบเฉียบแหลมว่องไว พบความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม พบความสุขความสำเร็จทั้งการงานการเงินครอบครัวความรัก พ้นจากอุปสรรคและเวรกรรมทั้งปวง โมทนาสาธุโมทนาสาธุโมทนาสาธุ